ไฟแดงที่ว่าเดี๋ยวมันลงไปถนนจะโดนชน
เอออาจารย์มันมองไม่เห็นเลยอะ
คนแถวนี้เป็นคนที่แบบ ดีไซน์แล้วแล้วอยู่อย่างเงี้ยครับ
โชคดีมันถ่ายฝั่งนี้ไม่ถ่ายฝั่งนี้
ใช่ครับ
ติดป้ายเขาลงมา
อาจารย์คะนี้มาดูอะไรเอ่ย
อ๋อคุณแม่ได้เลยครับไปนะดู
เพราะตรงนี้จะเป็นเขาเรียก แยกคน คนที่อยู่แถวนี้ก็จะเป็นคนที่ มีอายุหน่อยเป็นพวกนานๆที่อยู่แถวนี้ครับอันนั้นอันนี้มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์อ่ะ เป็นทางเท้าเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์
สวัสดีครับ
ซึ่งอย่างเงี้ยมันมีเยอะมาก
คือมันจางนะว่ามันเป็นอย่างนั้น คนมาก็ไม่เห็นสัญญาณไฟกับพริบก็ไม่มี
โอ้ กลางคืนนี้มองไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
อย่างเงี้ยเราตรวจได้มันมีอยู่สี่พันกว่าแห่งนะในกรุงเทพงั้นจำนวนมีแน่นอน มุติสี่พันกว่าแห่งคือเขตหนึ่งแค่แปดสิบแห่งเอง ถ้าแปดสิบแห่งเนี่ยลงไปดูสองวันก็จบแล้ว ถ้าจะเอาจริงอะว่ามันดูได้หมดแหละว่าตรงไหนตรงไหนแล้วก็รีบทำนะ
แต่ผู้ว่าไม่รู้ไงพอสภากาแฟเงี้ยคนก็ report ขึ้นมาคนก็บอกขึ้นมาว่าตรงนี้มันไม่ไหว
ใช่
ไอ้นี่ที่โหลดโหลดฟองดูไปแล้วเรียบร้อย
เอาอย่างเงี้ยนะว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะอย่างนั้นมันเห็นปัญหามันแก้ได้
จากสภาพปัญหาที่เห็นนะคะแนวทางในการแก้ไขปัญหาของเรา
แย่มากทางม้าลายครับไม่มีสีแล้วครับอาจารย์
ผมว่าต้องปรับศักยภาพก่อนเลย
พี่พี่ครับขึ้นขึ้นมาดีครับพี่
เราทำได้ทั้งหมดเนี่ยจริงไม่ต้องไปรองั้นสิ่งที่ทำอย่างเรื่องทำสีเรื่องป้ายติดทำสัญญาณไฟกระพริบ
อันนี้คนแก่ ไม่มีทางครับการภาพมัน
ว่าเป็นทางม้าลายอย่างเงี้ยว่ามันก็ทำให้แก้ได้เร็วขึ้น
ซึ่งถนนเนี้ยใหญ่มากคือ
งั้นทำสองฝั่งก็คือเรื่องระเบียบวินัยจราจรต้องลุยเลย
วิ่งตรงไปเนี่ยไปศรีราชได้ ไปตลาดนะ
ทั้งไม้แข็งไม้อ่อน
ของกินเยอะมาก
ติดซี ซี ที วีตรงนี้
แล้วเย็นๆเนี่ย
ไปไม่หยุดทางม้าลายจับปรับตามกฎหมายแล้วก็สร้างจิตสำนึกบริษัทที่มี
มาก ใช่ครับ
รถบริษัทที่รับส่งอาหารพนักงานฝึกก่อนเลย
ผู้ว่าไม่เห็นหรอกก็ต้องรายงานขึ้นมาคนในในพื้นที่ต้องช่วยรายงาน
ถ้ามีคนหยุด ผมเชื่อว่ามันจะตามๆมาถ้ามีสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่หยุดให้คนข้ามผมเชื่อว่ามันจะค่อยๆลามขึ้น
ไม่ ผู้ว่าไม่มีทางรู้ผอก็ไม่รายงานหรอก
ที่เราไม่หยุดเพราะคนอื่นไม่หยุดเราก็เลยไม่หยุดถูกไหมแต่ถ้าเริ่มมีคนหยุดสักสิบเปอร์เซ็นต์น่ะผมเชื่อมันจะเป็นเชื้อ
คือภาครัฐ ช่วยได้
ให้หยุดให้คนข้ามช่วยกันดูแล
การคอนโดสูงขึ้นใช่ไหม
เราเห็นแล้วบางทีเราหยุดเราต้องโบกมือให้รถข้างๆหยุดด้วย
ถ้าเขาช่วยผู้ว่า
ถ้าเรากลัวเขาจะแซงขึ้นไปชน
อาจารย์เนี่ยเข้าใจอ่ะ
เราว่าทำทั้งสองฝั่งคือไม้แข็งไม้อ่อน
คือเหมือนผู้ว่าไม่ใช่ยอดมนุษย์
กายภาพทำได้เลยทาสี
ถ้าถ้าผู้ ช่วยผมว่าตรงนี้อันตราย
ขยายไม่ได้ลงทุนอะไรมากเลย
ไปทำให้
ผมว่า ไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรมากตำแหน่งรู้หมดแล้วในเขตต้องรู้ดีว่าขี่ที่ไหนทางม้าลาย
ไอ้ที่หมอ ตายนั่นน่ะ แต่ท่านะอาจารย์ภาพออริจิ้นพญาไท
กี่แห่งลงไปลุยเลยสองวันผมว่าผอเขตเดินดูครบหมด
ผมไม่ดูมาแล้ว
ครับ
คิดยังไงกับคำว่าวินัยจราจรสะท้อนวินัยชาติ
หน้าเลยภาพออริจิ้นพญาไท ที่ทำเป็นแบบ
มันก็คือเรื่องเดียวกันเนาะถูกป่ะ
เออ
ก็
ระดับ
แต่ว่าอย่าไปหมดหวังนะผมเชื่อว่าเราเริ่มได้ไม่มีสายเกินไปวันนี้คือวันที่ดีที่สุดที่จะเริ่ม
ดูแล้วคนตาย
ถูกไหมก็ลุยเลยผมว่าตั้งถ้ามีปัญหาก็ทำอาจจะเกิดเกิดผลอีกสิบปีข้างหน้าก็ไม่เป็นไร
ของอาจารย์ก็นั่นไงถ้า
อย่างน้อยลูกหลานเราได้ประโยชน์
อัพขึ้นไปก็เป็นโนโน
เริ่มจากเรื่องที่ประจำวันเรื่องทางเดินเท้าเรื่อง
รูทไอดีใช่ไหมฮะ
ทางม้าลายเรื่องอย่าขับย้อนสอนไฟแดงเชื่อไฟแดงอย่าไปขับฝ่าไฟแดงตลอดอะไรเงี้ย เราทำกันจนชินหมดแล้ว
อาจารย์บาง อาจารย์บางคนบอกว่าพอมีเคสหนึ่งเกิดเหตุขึ้นมาเราก็ดูเหมือนจะสนใจปัญหานี้กันทีหนึ่งอาจารย์มองเออ
ใช่ใช่ ก็ก็ว่านี่คือปัญหาของประเทศไทยไงถูกป่ะเหมือนเรื่องฝุ่น เหมือนเรื่องเนี้ยผมว่าต้องทำให้มันต่อเนื่องอ่ะ
อืมอืมอืม ความยั่งยืนระยะยาวมัน
ใช่ผมว่ามันต้องอยู่ในตัวชี้วัดมันต้องอยู่ใน strategy ของกทม โอเคนะ
ครับ
เออไม่มีใครหยุดเลยว่ะเดินข้ามอ่ะ
เออ
สวัสดีครับเฮ้ยหมอ เฮ้ยมาไงอ่ะว่าไงอ่ะ
มาวัดศรีสุดารามครับอาจารย์
ทำอะไรอ่ะ
หลวงพ่อให้เงินเลยมา
เอาจริงดิไปยังไปยัง
ไปแล้วนะครับของเก่าเห็นอาจารย์ในนี้
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
มันมาตื่นครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย ไม่มาถ่ายผมไม่อันตรายนะ ท่านผอรองผอโรงพยาบาลท่านดีมากเก่ง อันนี้เก่งมากๆของกทม ครับขอบคุณครับหมอ นี่ทีมงานสุดยอด ระวังนะทำอะไรกำลังดังเนี่ยไม่ได้นะ ไปไหนเนี่ยไปไหนอ่ะ
นี่ท่านผอครับ
โอ้โห ไม่เคยเจอเลยครับขอบคุณมากเลยครับเก่งมากเลย
ระวัง
เขาเขาให้ข้ามเขาให้ ทางหนีครับเขาให้ข้ามถนน
ครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็น บรรยากาศของ เอ่อ การที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็ลงพื้นที่เปิด สภากาแฟเพื่อนชัชชาตินะครับแล้วก็ช่วงหนึ่งก็มี ชาวบ้านนะครับก็ชวนมาดูทางม้าลายที่บริเวณ ถนนชักพระนี่ครับตรงนี้ตรงถนนตรงชัยพฤกษ์เนี่ยครับก็จะเป็นจุดที่ อยู่ใกล้ๆกับ บริเวณร้านกาแฟที่มีการจัดกิจกรรมเปิด เปิด สภากาแฟเพื่อนชัชชาติในวันนี้นะครับ นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นบรรยากาศ ของการ เดิน รถแล้วก็บริเวณ เนี่ยครับ ทางม้าลายที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นเนี่ยครับสีมันก็จะค่อนข้างจะจางๆแล้วก็จะมองไม่เห็นแล้วนะครับ ก็จะเป็น
ความแข็งแกร่งครับ
ต้องขอบคุณรถที่อยู่ให้นะ เราเห็นหลายทีต้องยกมือไหว้ด้วย เอออันนี้เดิน เดินแบบวันนี้เดินแบบทางอะไร เฮ้ยแต่มันอย่าให้เป็นเรื่องตลกนะคือเรื่องซีเรียสนะ
อาจจะแต่แต่แต่วิธีคิดแบบที่แบบเราต้องขอบคุณรถเพื่อรถหยุดอะไรเงี้ยเออ
อันนี้มันคือมันคือว่าเราให้สิทธิ์รถมากกว่าสิทธิ์คนไง
อืม
ถือว่าจริงแล้วคนมันต้องมี driveway มากกว่ารถ ถือว่าจริงแล้วอย่างเมืองนอกบางทีไม่ต้องดูรถเลยนะ แค่คุณคุณเอาเท้าลงไปก็จบแล้วอ่ะรถหยุดแล้ว
อืม
โอเคครับประมาณนี้นะ
โอเคครับครับได้ครับ ครับก็เนี่ยครับก็คุณชัชชาติก็
แต่โดนชนก็ตอนกลับวันนี้แหละ
มาดูแล้วก็สำรวจ
แต่มันก็ไม่ชัดจริงเนาะ
ทางม้าลาย กลางคืนนี่น่ามีปัญหานะ
ไม่มีป้ายเลยไงไม่มีป้ายทางม้าลายไง
นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มคุณหมอเนี่ยครับที่กำลัง
ไม่รู้อาจจะมีป้ายตรงนู้นอันนี้คุณหมอคุณหมอที่เก่งเออเก่งมากเลย
จะข้ามถนน
อยู่ไหนล่ะอ่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศของการที่คุณชัชชาตินะครับวันนี้ก็เปิดสภากาแฟเพื่อนชัชชาติแล้วก็ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็มีการเดินมาดูทางม้าลายที่บริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นแยกถนนชักพระอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเห็นบรรยากาศของทางม้าลายที่ค่อนข้างจะจะบางนะครับแล้วก็เลือนลาง นะครับ ก็เนี่ยครับ ก็เป็นบรรยากาศของการ ทำงานในวันนี้นะครับแล้วก็คุณชัชชาติก็เดี๋ยวกลับไปเปิด สภากาแฟเพื่อนชัชชาติถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรากลับมารายงานให้คุณผู้ชมทราบเพิ่มเติมครับสวัสดีครับ